พระพิฆเนศส่งข่าวถึงคุณค่ะสำหรับความโชคดีในเดือนกันยายนนี้ทั้ง 12 ราศีจะโชคดีในเรื่องอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันคำทำนายนี้เป็นคำทำนายของแม่หมอไอซ์แมรี่เจนค่ะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะมาเริ่มความโชคดีในเดือนกันยายนนี้สำหรับราศีพฤษภราศีเมถุนราศีกันราศีกรกฎค่ะโชคลาภเริ่มมาดวงปรับเปลี่ยนทิศทางดีขึ้นจากที่เจออุปสรรคสารพัดนับจากนี้จะเบาบางลงการเงินการงานที่ติดขัดถือว่าฟื้นตัวดีมากจะกลับมาตั้งหลักชีวิตได้ดีมีผู้คนคอยเมตตาช่วยเหลือนะคะดวงเป็นที่อุปถัมภ์ค้ำชูอย่างมากหากใครอยู่ในศีลห้าจะมีแต่ความรุ่งเรืองชีวิตไม่นิ่งเงียบเงินที่มีปัญหาจะกลับมามั่นคงใช้หนี้สินบางส่วนสำเร็จดวงจะได้ลาภเพื่อมาปลดหนี้บางส่วนอีกด้วยทุกข์ต่างๆจะเบาบางลงนะคะดวงถือว่ามีชื่อเสียงเด่นดังดีค่ะ คิดทำสิ่งใดก็จะส่งผลสำเร็จชีวิตหม่นหมองก็จะกลับมาสดใสดีนะคะในเดือนกันยายนนี้สำหรับกุมมีนสิงห์พิจิกค่ะจะได้ลาภจากบรรพบุรุษคนในครอบครัวจะมีข่าวดีในเรื่องร้อนใจจะจางหายสิ้นพ้นเคราะห์ที่กังวลครอบครัวจะได้กลับมาสุขสันต์ดีใครที่ป่วยไม่สบายจะดีขึ้นมีดวงได้แก้บนด้วยนะคะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงแคล้วคลาดดีชีวิตที่สะดุดจะมีความ ชีวิตที่สะดุดมีความกดดันทำให้เครียดเนี่ยจะผ่านพ้นและผ่อนคลายลงค่ะดวงจะได้รับเงินพิเศษด้วยนะคะโบนัสได้รางวัลส่วนแบ่งของมีค่าทางใจการคุยเรื่องทรัพย์สินใหญ่นะคะรวมถึงโอกาสที่จะได้ในเรื่องของงานค่ะการจัดบ้านใหม่ปรับทิศทางฮวงจุ้ยและทำให้คุณมีโชคลาภที่ดีชีพจรรองเท้าได้เดินทางนะคะมีคนทางไกลติดต่อมาใครคิดขายอะไรมีแนวโน้มจะสำเร็จค่ะ สุดท้ายค่ะมังกรเมษตุลธนูค่ะความโชคดีในเดือนกันยายนนี้นะคะดวงเกี่ยวข้องกับสายมูโดยตรงการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แก้บนบานการได้พรตามที่ปรารถนาใครยื่นเอกสารอะไรในช่วงนี้รวมถึงการสอบแข่งขันมีโอกาสคว้าชัยชนะนะคะดวงไปที่เมตตาแก่คนรอบข้างและมีแนวโน้มขยับขยายช่องทางทำมาหากินดวงชนะหมู่มารและจะได้รับของมาสักการะบูชารวมถึงมีดวงจะได้ทำความงามการดูแลตนเองเบอร์รถอาจจะนำพาโชคลาภมาให้รวมถึงมีดวงยังเด่นในด้านของธุรกิจการหาความรู้เพิ่มพัฒนาศักยภาพชีวิตการปรับทัศนคติตนเองให้ดีขึ้นและชีวิตเนี่ยเริ่มปลงและปล่อยวางได้แล้วนะคะ และนี่ก็เป็นคำทำนายค่ะพระพิฆเนศส่งข่าวถึงคุณความโชคดีในเดือนกันยายน 2568 นี้คำทำนายโดยแม่หมอไอซ์แมรี่เจนและนี่คือข่าวดีดวงดีค่ะทุกคน